ก็น่าจะปิดตรงนั้นแล้วทุกคน เฮ้ยมีตัวกัดเฮ้ย มีตัวตามมาน้ำบานเลยทุกคน
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียเสียนควิดชิง สำหรับคลิปนี้บังเอียดจะพาน้องๆกลับมาหา ช่อนตัวที่บังเอียดพลาดวันนั้นที่แบบมันกินเหยื่อทวินบังเอียดไป ไปรู้ว่ามันจะซิเบงไหมนะทุกคน วันนี้เรามาตีดูเผื่อจะได้ตัวโลกันแล้วฉะนั้นคลิปนี้มีน้องๆคอมเมนต์มาคลิปที่แล้วว่าบังเอียดไม่เคยได้ปลานี่บังเอียดตีให้ได้ปลาเลย กดไลค์และตามมาเลยกันเลยทุกคนมาสวย มา ใช้เหยื่อนี้นะ กบติดปีก ไม่ใส่ไดหน้า ใส่ไดหน้าแล้วมีปัญหากับทีมเนี่ย นี่ก็เลยไม่อยากใส่มา มาตีกันเลย เอา เฮ้ย น้ำแห้งนิดหน่อยทุกคน แล้วมันแห้งไปไหน เฮ้ยเขาสูบน้ำป่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีแมวด้วย เดี๋ยวเราต้องตีตรงนี้ดูก่อน อือหือ ขึ้นเข้าป่าทุกคน อุ้ยอุ้ยแมวนึกว่าอะไร เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยไม่ได้ปลาทุกคนกี่ได้แมว มันเห็นว่ากี่ได้แมวก่อนแล้วไม่ได้ปลา นะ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 แมวกินลงน้ำนะนั่นนะนะเราอย่าหยอกแมวตา ไปตามแมวไปเอิญตา เห็นมาติปลาช่อนนี่แมวเออ ตรงนี้ก่อนทุกคน ที่เล่นที่เคเคก่อน พอเหยื่อตกปั๊บแล้วก็ลากมา เรียบร้อยทุกคน มันไปเกี่ยวหญ้าได้แล้ว เหยื่อนี่มันเป็นพลึกที มันก็อยู่ดีอยู่นี่ อืม ไป อือหือดอกนั้น ดอกนั้นทุกคนเออ ศูนย์เลย ดอกนั้นศูนย์เลย อือหือเข้าป่า อือหือ ดูทุกคน เออมาบินอะไรตรงนี้แล้ว เฮ้ย โอ้มีพี่เลนทุกคน ว่าแล้ว ว่าแล้วน้ำหวยหวยมีพี่เลนอยู่ แล้วพี่ชนนะ อือหือ มีพี่เลนอยู่พี่ชนก็กัดได้นะ ถ้ามีตัวนะ ขึ้น ขึ้นข้างบนทุกทีเลยนะทุกคน ยังไม่กัดนะมีตัวไหมไม่รู้นะ อ่า ไม่มี เห็นว่าน่าจะไม่มีเพราะน้ำมันแห้งแล้ว ก็น่าจะปิดตรงนั้นแล้วทุกคน โอ้ยมีตัวกัดเฮ้ย มีตัวตามมาน้ำบานเลยทุกคน ตัวอะไรวะ น้ำบานเลยทุกคนเลนหรือว่าอะไรวะ น่าจะเป็นพี่เลนนะ โอ้โหทุกคนดู ไปนู่นแล้ว อุ้ยช่อนแมลงตรงนั้นวะ ตัวอะไรวะ เนี่ยขอเข้าใกล้ไปหน่อยนะ แล้วก็ตีไปดูตรงนั้น โอ้โห กระดอกนี้ก็ไม่อยู่แล้วทุกคนเออ ไม่ตุบเลยนะ สวยอือหือ ไม่มี โยนยากทุกคนโยนให้เข้าล็อกตรงนั้นมันมีอยู่นิดเดียว แบบนี้เลยเราเล่นแบบนี้ได้ไหม โอ้ไม่มาแล้ววะ เอาใหม่ ปั๊บ อือน่าจะเข้าล็อก ลงมาตกปั๊บ ไม่มีตัวกัด ย้ายทุกคนไม่มีตัวน่าจะเป็นแลนนั่นแหละ โอเคไปเราย้ายไปอีกวังหนึ่งมาทุกคน สวยเลย วังนี้กันเรา ไม่รู้จะไปวังไหนก็มาวังนี้ทุกคน ก็ตีกันเลย โอ้โหคู่เลย ดอกแรกก็น้ำบานเลยทุกคน แต่ก่อนจะฝนตกเราต้องจัดรักแต้มก่อนนะทุกคนนะ เออ ได้แน่บอกเลยมาที่นี่ ขอดูเลยทุกคนได้แน่บอกเลย มาทุกคนมา เราเขวี้ยงขึ้นบกไปก่อนแล้วลากลงมา ปั๊บปั๊บปั๊บมันก็คล้ายๆกบไอ้นู้นนะทุกคน คล้ายๆกบวิ่งลงน้ำ ไม่ไม่ไม่เราไม่เล่นวังนี้ เราไปเล่นวังนู้นเลยวังเด็ดเลยมา นี่ทุกคนวังนี้ของแท้ นี่ทุกคนวังนี้ มาดูกันว่าจะได้ตัวไหม สวย ปั๊บขึ้นบกปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่กัดไว้ดอกเล็กไว้ ดอกเล็กไม่กัดเว้ย เอาดอกทองก็ไม่กัด เอาอะไรครับเนี่ย โอ้กัดแล้ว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  สายวิ่งไหมสายวิ่งไหม สายวิ่งไหมทุกคนสายวิ่งไหมทุกคนน้ำบานมาเลยทุกคน สายวิ่งไหมทุกคนน้ำบานมาเลย หนึ่งแต้ม จ้อนจิ๋วตัวเท่าเต็ด <laughs> นี่ทุกคน หวัดดีนะมึงเนี่ยนะ เล็กมาก ปลดก่อนปลดก่อนติดอยู่นิดเดียว ข้างปากนี่ทุกคน กับช่อนใช้จิ๋ว <laughs> กับเหยื่อสมกันเอง เดี๋ยวเราจะ ตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราจะตีนต่อ เดี๋ยวมาดูว่าได้กี่แต้มนะนี่คือแต้มแรกนะ เราไม่นับก็ได้นะถ้ามันเล็กเกินนะ แต่เราวัดมาแล้วแต่ว่า โอเคไปต่อ มาเรามาฝั่งนี้ดีกว่าทุกคนมา เดี๋ยวตีลากจากฝั่งนู้นดู นี่ทุกคนใช่ นี่แหละโดนแน่ฝั่งนี้ เอาไม่โดนเว้ยทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจะเย็นมึงเอียด เดี๋ยวก็โดน นี่ทุกคน มานิ่มมาเลยนะ นี่ตรงนี้แหละของจริง ปั๊บปั๊บ โอ้ เฮ้ยทำไมเงียบวะ ปั๊บสวยตำแหน่งดี อือหือแต่ว่ามันเอาหญ้ามา มันก็เลยไม่ดีทุกคนโอ้ว้าว เรียบร้อย ฉันเล่นกันแบบนี้เรียบร้อยเลยทุกคน เขาเรียกว่าลายเคงไงแบบนี้ อือหือจะเอามาทำเพื่อ ไม่ใช่ไม่ต้องการ นี่ ไม่กัดแล้วเหรอได้แต้มเดียวเหรอ เอา อะไรครับเนี่ยไม่ใช่มั้ง สวย ปั๊บ ไม่กัดแล้วจริงๆด้วยเดี๋ยวเรามาดู วังนี้กันเดี๋ยวเราไปตีวังนู้นอีกพอวังนี้เสร็จ มา ฝนจะตกแล้วนะทุกคน อือหือเอียดโยนโคตรไกล วังนี้ก็ไม่มีตัว เฮ้ยไม่ใช่มั้ง ไม่มีถ้ามีมันกัดแหละทุกคนเออ ไม่เป็นไรมาวังนี้กันต่อ มีสามวังนะทุกคน มันต้องได้แหละสักวังนะ ไอ้ มาทุกคน สวย นั่นไง นี่ มันอยู่ตรงนี้ทุกคน อะไรนะ โอ้โหทุกคนหู ยกล้อเลยนะ <laughs> หูวิ่งยกล้อเลยทุกคน ไม่มีเหรอตรงนี้ ไม่มีตัวเหรอ เห็นงูวิ่งอยู่โอ้ย โอ้โห ไม่มี เป็นไปไม่ได้นะทุกคน ดูเลย เออไม่มีจริงวะ ไหนอีกทีสิ ไม่มีจริงๆด้วย เนื้ออย่าบอกว่าได้แต้มเดียวนะเว้ยอายคนนะเนี่ย ขออีกแต้มดีปิดจ็อบ คนจะมาแล้วทุกคน ไม่กัดแล้วทุกคน ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมทำกับฉันได้น้องๆ อืม ไม่กัดแล้วทุกคน โอ้โหเข้าป่า เข้าป่าสั่ง ไม่มีตัวแล้ว อืมสรุปว่าที่ได้มาก็ เรียบร้อยดิ้นอยู่ตรงนี้เราก็ปล่อยมันทุกคนไป ปล่อยให้มันสู่อิสระ มา อิสรภาพโอ้ย มันช่อนเล็กนะ ช่อนจิ๋วนะแต่เราปล่อยอีกวังหนึ่งนะทุกคนนะเราปล่อยวังนู้น ให้มันมีอิสรภาพสักหน่อย ฝนมืดมาแล้วนะทุกคนมันเห็นต้องเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวดูว่าตรงนี้กัดไหม ไม่มีตัวกัดไว้ตรงนี้เว้ย โอ้เรียบร้อยทุกคน ต้นปาล์มเรียบร้อย มันจะออกมาจากทางปาล์มได้ไหมมาลุ้นกันนะ <laughs> เห็นว่าติด ทุกคนว่าติดไหมอืมเรียบร้อย อืม อืมโอ้ยหลุด พอบอกว่าติดมันดันหลุดเว้ย พอให้หลุดมันติดเว้ย ขออีกขออีกเพื่อได้เว้ย ไม่กัดวะ ไม่มันไม่กัดวะ เป็นเพราะเหตุใดเหตุไฉนมันถึงไม่กัด โอเคย้าย ถ้าได้มีหมายต่อไปก็ได้ตีถ้าไม่มีก็กลับบ้านทุกคนไป มา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาสักตึงสองตึงก่อน ไม่ได้มานานแล้วตรงนี้ ลองกันหน่อย เผื่อว่ามันจะกัดเอา เออตีจากนี่เลย ดูสิ โอ้โหลม ลมแรงเกิน ไม่มีอะไรดอกเล็กก็ไปอีก ตรงนี้ สวย เงียบคลิป เหมือนมีคนลง เหมือนรอยมีคนลงนะทุกคน สักตรงนู้นดู น้ำหนักไม่ค่อยดีเลยนะเหยื่อนี้นะ ไม่ตูมไม่ตามเลยนะทุกคน อืม แล้วเหยื่อทิ้งไปไหนทีนี้ ตีไปไหน โอ้โห นู่นทุกคน มันจะกัดไหมล่ะ ไม่กัดแต่คนมาหมุนติ้ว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 มาเลย action ดีเกินเงียบเงียบ อืม นู่นทุกคน ไม่ทำการนะทุกคน มีก็คนรอยคนบุกแล้วทุกคน ปลามันน่าจะหมด อือหือ สวยตีได้ดีนะบังคับเหลี่ยมได้ดี ไม่กัดเลยนะแต่ว่า ไม้กัด อือหือหนังตึก ลื่นเกิน ลื่นเกินไปแล้ว ลื่นเกินไปมุ้ยอ่ะ เหนื่อยเนาะทุกคนเนาะ คนถ่ายคลิปก็เหนื่อยคนดูคลิปก็เหนื่อย เหนื่อยใจทุกคน กลับบ้านเถอะไปไปไป มันไม่กัดนี่ทุกคน มันไม่มีปลาให้กัดแล้วนี่ อืม ที่เลยที่ ตรงนั้น โอเคยอมทุกคนไปไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านทุกรอบเลยเนี่ย อืมโอเค กลับบ้านของจริง กดไลค์กันด้วย ไป